มึงจะมาทุบต้นไม้กูทำไม ฮะ โอ้โหจะยืนเก๊กทำไมครับลูกค้า
อ้าวอ้าว
โอ้โหนอนหลับสบายเลยนะมึงหือยังไง มันไม่เปิดเหรอก็มึงไม่ใช้มือเปิดเรา ทุบมันทำไม เดี๋ยวนะ อร่อย อร่อยเลยเหรอไม่จ่ายตังค์ก่อนฮะมานอนตรงถังขยะทำไมทำเพื่อมานอนแดกเบียร์ ชิลเลยเนาะฮะ ไม่ชวนกูอีกไม่ชวนกูอีก
กวนตีนขมับแม่ง
เขาไม่ให้นั่งหลับตรงนี้ใครก็เคย แล้ว มึงมานอนอยู่ในตู้แช่ของกูได้ไง ฮะ เดี๋ยวนะ เลิกซิทอัพสักที โอ้ หัวจะปวด
เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริง
มาหมุนหัวอยู่ตรงนี้ทำเพื่อ หมุนหัวทำเพื่อ เอออ้าว ไปไหน ห้องน้ำเหรออ๋อโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะ มึงมาสูบบุหรี่ในห้องน้ำกูทำเพื่อ เออ เดี๋ยวนะ แล้ว คือ รื้อของมั่วตัว เงอใครอีก ใครอีก โอ้โหเปิดกินเปิดกินแบบไม่จ่ายตังค์ เปิดกินแบบไม่จ่ายตังค์ โดนต้องโดนพวกเนี้ย ลุงลุง ลุงมาทุบทำเพื่อ โดนทุบหัว ทุบร้านกูเฉย แล้วมึงมึงเป็นใคร มึงมา ยินดีต้อนรับทำเพื่อ ฮะ มึงก็เป็นโจรทำเพื่อเอากูฟาดลูกค้าเพื่อนเนี่ยเฉย แล้วมึง ปีนเคาน์เตอร์กูทำเพื่อโอเด้งโอเด้งกู เค็มไข่หมดแล้วเนี่ยโหล มันตามไททันเอาไปไททันทุกคน
ただ一つ。
มึงเลิกออกกำลังกายตรงนี้ก่อนอย่างแรก เดี๋ยวนะหนีหนีก่อน เดี๋ยวนะ You use make fun of me make fun of me on internet ทำเพื่อ ฮะไอ้นี่มันขนทั้งเชลมึงขนทั้งเชลมึงบอกไม่รู้ บอกไม่รู้คือเฮ้ยแล้วรถชน รถมึงมาชนร้านกูทำเพื่อฮัลโหล โอเคโอเคคิดตังก่อน โอ๊ยซูเปอร์แมน อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มึงพังมึงลงมาแบบนี้ร้านกูเละพอดีมึงเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หรอหรือพลังงานความช่วยเหลือ โอ้ยแล้วอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยไอ้นี่ มึงมาทำเพื่ออะไรในนี้ โอ้โห ลุงนี่ยังไง ลุงลุงแม่งลุงวิ่งโคตรไว ลุงไปไหนโอ้โหลุงวิ่งเหรอ ไม่ใช่ลุงทำลายข้าวของเราวิ่งวะ แล้วไอ้นี่ มึงคิดตังค์ไหมมึงจะคิดไม่คิดเนี่ยตังค์อะเหรอ ของอยู่ไหนไม่เห็นมี โอ๊ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกๆไหม มึงมาอยู่ในตู้แช่กูทำเพื่อ
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
เลิกปั่นหัวตรงนี้สักที ทำข้าวผัดหน้าร้านกูทำเพื่อกูจะขายไหมไหมเฮ้อมึงเลิกวิ่ง เลิกวิ่งสักทีรำคาญมึงยกเชลยกเชลกูไปอีกแล้วเหรอ ตัวดีมึงเนี่ย อีกคนนึงมึงปาเพชรบอล มึงปาเพชรบอลใส่กระจกร้านกูทำไม เฮ้อสวัสดีครับ รับอะไรเพิ่มไหมครับ สองเหรอ เฮ้ย เอาอีกสองเลยเหรอ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
พ่นสีทำเพื่อเหรอฮะ คุณผี คุณผีห้ามเข้าร้านคุณผีห้ามเข้าร้าน เฮ้ย มึง ทำบล็อกโคลี่ตรงนี้เฮ้ยเขาจะขโมยของใช่ไหมจะขโมยจักรยานใช่ไหมมึงถีบ เอ ที เอ็ม ทำเพื่อ แล้วมึง มึงยังไง ฮะ จุดพลุเพลินเลยเนาะ ฮะ มึง โอ้โหมึง ชูควายกูทำไมฮะอันนั้นไงมึงมาเต้นท่านี้เต้นแบบนี้มันไม่ควรไม่ควร เฮ้ยต้องโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงสักหน่อยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเคาน์เตอร์มาเพื่อ คือมาเต้นมาเคาน์เตอร์กูเพื่อ มึงยืนไม่ซื้อของก็ออกไป ไม่ซื้อของก็ออกไป หุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มาทำไม ฮะหุ่นยนต์มาทำไม มันมันมันใช่ที่ออกกำลังกายไหมตรงเนี้ยฮะ มันใช่ที่ไหม มันใช่อยู่บ่ฮะ มันอยู่ไหนคนหนึ่งวะ โอ้โห จะมางัดเซฟมางัดเซฟกูเลยเหรอฮะใครบอกให้มึงเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำฮะมันนานคนก็จะเข้าต่อเนี่ยไม่เข้าไม่ได้เนี่ย เฮ้ยแล้วมึง มาดูดบุหรี่ในร้านกูทำเพื่ออือหือ ดู เอฟ สิบแปดบวกด้วยไอเด็กเวร ดู เอฟ สิบแปดบวกทำเพื่อ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ มีคนหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ มึง มานอนอยู่บนจันกูทำไม มึงเมาใช่ไหม กินไปสามป่องแค่นี้มึงเมาได้ยังไง ฮะ แค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึง แล้วมึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาในนี้ทำไม ฮะ ไม่ใช่ที่ของมึง มนุษย์ป้า มนุษย์ป้า มนุษย์ป้ามานี่ มึงจะแซงคิวใช่ไหมมนุษย์ป้า เลิกนอนสักที กลับบ้านกลับช่อง แม่ตามแล้วน่ะ มึงยังกินไม่เลิกไม่อิ่มอีกเหรอ เห็นมึงกินหลายรอบแล้วนะ ฮะ กินไม่อิ่มอีกเหรอ มึงจะมาเบ่งกล้ามทำเพื่อ เบ่งกล้ามทำเพื่อ แล้วหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ไม่ให้เข้า หุ่นยนต์ไม่ให้เข้า เข้าใจไหม แล้วมึง ตัดต้นไม้กูทำไม ฮะ มึงมาโทรศัพท์ได้ดีได้ยังไง มันไม่ใช่ที่ โอ้ อะไรวะ อะไรวะ อะไรอ่ะ ยกอะไรตรงนี้ล่ะ ฮะ แล้วมึงเลิก มาถ่ายรูปหน้าร้านกูได้แล้ว โอ้ ฉันไว้ใจตัวนายนะ <laughs> ไว้ใจตัวกูเหรอ มึงไว้ใจตัวกูเหรอ เออ ไม่ไหวแล้วเว้ย
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย